ปิงปองขอโทษพร้อมชี้แจงปมโอนเงินผิดชีวิตเปลี่ยนยันไม่ได้ล้วงข้อมูลใคร กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อนักแสดงปิงปองธงชัยทองกันทม ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า โอนเงินผิดไปให้ใครไม่รู้ เลยส่งสลิปไปให้แม่แอน 5 นาทีแม่แอนส่งรูปที่อยู่ชีวประวัติ location บ้านสถานการณ์การเงินญาติโกโหติกาเขารู้หมด จนทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถล่มยับ เพราะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ถามว่าแอนคือใคร ทำไมมีข้อมูลของคนอื่น และเข้าถึงข้อมูลของคนอื่นได้ ใช้อภิสิทธิ์อะไร รวมถึงอาจจะผิดกฎหมาย PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยค่ะ ล่าสุดทางปิงปองได้ออกมาโพสต์ขอโทษและชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปิงปองต้องขออภัยและขอชี้แจงดังนี้นะคะ 1. ฉันได้ทำการโอนเงินไปผิดบัญชี ก็เลยโทรหาธนาคาร ธนาคารแจ้งว่าต้องไปแจ้งที่สถานีตำรวจ แล้วส่งเอกสารให้กับธนาคาร 2. วันนั้นฉันมีถ่ายงานที่คิดว่าจะต้องเสร็จงานดึกมาก ด้วยความร้อนใจ ฉันจึงพยายามติดต่อเจ้าของบัญชีปลายทางตามเบอร์พร้อมเพย์เพื่ออย่างน้อยจะบอกให้เขารับรู้ว่าเป็นเงินฉันเอง ไม่ใช่เงินโอนจากมิจฉาชีพ แต่ติดต่อไม่ได้ ฉันก็เสียใจนิดนึง 3. ระหว่างนั้นฉันต้องถ่ายงานก็เลยโยนเรื่องให้ผู้จัดการช่วยติดต่อทุกทาง พอลอง search ใน Facebook ก็เจอตัวเจ้าตัว พอพักถ่ายงานเห็นผู้จัดการไลน์ทิ้งไว้ว่าเจอพี่เขาแล้ว ด้วยความตื่นเต้นดีใจ อันนี้ในโพสต์ฉันก็ใช้ภาษาฉันสื่อสารตั้ง status ไป feel เมาท์มอย over จนสนุกเกินเลย ว่ารู้สถานะการเงินชีวประวัติอะไร location ต่างๆ ทำให้คนอ่านเข้าใจผิดว่าฉันไปล้วงไปรู้ข้อมูลคนอื่น ข้อมูลมาจาก Facebook ที่เขาเปิดเป็นสาธารณะ อันนี้ฉันต้องกราบขออภัยจริงๆ จะจำไว้เป็นบทเรียนเลย 4. เมื่อติดต่อกับเจ้าของบัญชีปลายทางได้ พี่เขาก็ดีมาก เขาบอกขอไปลงบันทึกประจำวันก่อน แล้วทางธนาคารจะดำเนินการต่อ ทางฉันก็ยินดีไม่ได้เร่งเร้าใดๆ ในการให้พี่เขาโอนเงินคืน เพราะเกรงใจพี่เขามากเหมือนกัน ก็ให้เป็นไปตามระบบของธนาคาร 5. ฉันไม่เคยใช้อภิสิทธิ์หรือทำการละลาบละล้วงในข้อมูลส่วนตัวใดๆของใครทั้งสิ้น แม้กระทั่งรูปพี่เขา ชื่อ หรือข้อมูลใดๆ เขาใน Facebook ฉันก็ไม่เคยคิดจะแคปมาลง เพราะฉันไม่มีเจตนาใดๆ ที่จะทำแบบนั้น เรื่องราวมันเกิดขึ้นและบานปลายไปเพราะความคิดน้อยสนุกปากเล่าเรื่องโอเวอร์ เติมอรรถรสเกินไปของฉัน โดยที่ไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมา ต่อไปนี้ฉันจะระมัดระวังมีสติให้มากที่สุด